ยูฮูนี่ก็อยู่ช่อง Mixed เช่นเคยนะครับผมนะวันนี้เราจะมาพูดถึงประชากรคนเล่นคนไทยนะครับผมนะว่าในเกมนี้มีคนเล่นที่เป็นคนไทยมากถึงเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมนะแล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบกันแต่ละประเทศนั้นนะครับว่าคนไทยเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของประชากรที่เล่นใน map Anime Fighter Simulator นั่นเองนะครับผมนะ จากที่ผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยคนไทยเนี่ยจะเล่นอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมนะ ยู เอส ก็จะจะประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ และอื่นๆประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะ อ้างอิงมาจากใน Discord ของผู้สร้างเกมเลยนะครับผมจะเป็นไงครับไปดูกันเลย ตอนนี้ก็มาหน้า Discord ของผู้สร้างเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่ผมอ้างอิงนะครับผมน่าจะมาจากคุณเจนั่นเองนะฮะซึ่งเขาเป็นยศอะไรเอ่ย เป็นในส่วนของ staff นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็น manager นะครับเป็นคนคอยตอบคำถามอะไรต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับผมนะที่เขาไปตรวจสอบประชากรมันเนี่ยในประเทศเขาก็คือในส่วนของเอ่อบราซิลมั้งเออใช่ครับบราซิลก็น่าจะอยู่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมนะเล่นก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับไทยแลนด์ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ฟิลิปปินส์ก็ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับเวียดนามก็ สี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะฮะแล้วก็อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าประเทศไหนบ้างนั่นเองนะครับสำหรับคนเล่นเกมนี้ส่วนมากเขาก็จะเน้นในส่วนของ เอ เอฟ เค นั่นเองนะฮะที่ผมไปตรวจสอบมาเนี่ยคนไทย เอ เอฟ เค มากกว่าในส่วนของเอ่อบราซิลอีกนะครับผมนะเนื่องจากคนไทยนี่ชอบน่าจะชอบเกมนี้ชอบเกมนี้เพราะชอบ เอ เอฟ เค นั่นเองนะแบบเปลืองเวลาชีวิตอะไรอย่างงี้นะครับผมนะซึ่งสำหรับวันนี้ที่ผมจะมาพูดแค่นี้นะครับผมนะหรือมีคำสอบถามอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถเม้นไว้ได้นะครับผมก็จะตอบทุกเม้นเลยนะครับหรือใครอยากเสนอคอนเทนต์หรืออะไรพวกนี้ก็สามารถเข้ามายัง Discord ผมได้นะครับก็ทักส่วนตัว Discord ผมมาก็ได้นะครับไม่ก็ไปที่ห้องพูดคุยไปพูดคุยกับผมได้นะครับผมนะผมก็อยู่ตลอดนะครับไปแล้ว